สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับออเดอร์ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ก็ไม่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ให้คนมีอายุมีรายได้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจ กันด้วยนะคะ วันนี้มีรายได้ ก็เพราะมีเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่สำหรับออเดอร์นะคะ ออเดอร์ที่เพื่อนๆมอบให้นะคะ ที่ให้คนมีอายุอยู่กับบ้าน สร้างรายได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ จะมีกำลังใจสร้างงานต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ